สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูอภัยพรศิลาลักษณ์นะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วรรณคดีลำนำนะคะ อ้าวเรายังอยู่กันที่บทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้า วันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันเรื่องการอ่านออกเสียงค่ะเด็กๆ เรื่องการอ่านออกเสียงนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูซิ การอ่านออกเสียงบทเรียนจะต้องฝึกทักษะการอ่านคำซึ่งมีคำยาก โดยต้องอ่านได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์การอ่านนะคะ ฝึกอ่านคำประโยคและเนื้อเรื่องในบทเรียนโดยการแบ่งวรรคตอนการอ่านให้ถูกต้องอ่าดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้การอ่านออกเสียงบทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันนะคะเด็กๆจากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ค่ะการอ่านออกเสียงบทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะเราจะเริ่มกันที่หน้ายี่สิบสี่นะคะ อ่าเปิดมาแล้วหน้ายี่สิบสี่ อ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูหมา ปูแสม แลปูนา กะปูม้าปูทะเลอ่าเด็กๆเครื่องหมายที่ครูชี้นี้นะคะเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะเครื่องหมายวรรคตอนนี้มีชื่อว่าไปยานใหญ่ อ่าเราเรียนไปพร้อมกันเลยนะคะ เครื่องหมายไปยานใหญ่นี้มีความหมายว่ายังมีเนื้อหาต่อ อีกมากมายนะคะแต่เราจะ อ่านเฉพาะ ที่เขายกมาให้เราอ่านตามข้างบนนี้เท่านั้นอ่าน อ่านต่อค่ะ เสียงท่องหนังสือดังเจ้ยแจ้วมาจากแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วง เด็กชายมะยมเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่ง จึงรีบเดินตามเสียงเข้าไปหา เห็นปู่ชมนั่งสาน ตะกร้าอยู่บนแคร่อ่าเด็กๆพื้นที่ตรงที่ครูชี้นี่นะคะ อ่าที่เว้นว่างไว้นี้นะเรียกว่าย่อหน้า อ่า ย่อหน้าตัวอักษรเข้ามาประมาณ ห้าถึงเจ็ดตัวอักษรนะคะ อ่าและที่ครูชี้นี่อีกเรียกว่าวรรคนะคะวรรควรรคเครื่องหมายวรรคอ่านี่ก็เครื่องหมายวรรคมีสามที่นะมีย่อหน้าอยู่หนึ่งย่อหน้านะคะมีวรรคอยู่สามวรรคอ่าเขาเรียกวรรคสามวรรค อ่า ค่ะมาอ่านกันต่อนะคะ คุณปู่ทำอะไรหรือครับมะยมถาม ปู่ชมสะดุ้งแล้วเงยหน้าขึ้นมอง ก็สานตะกร้าไงล่ะหลาน แต่เมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงคนท่องหนังสือ ใครเป็นคนท่องครับ คุณปู่มะยมถาม ปู่เองแหละเป็นคนท่อง ปู่ชมบอก ถามทำไม หลานสนใจหรือ ฟังน่าสนุกดีครับคุณปู่ มะยมบอก แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มา สี่ห้าใบ คุณปู่ไปจำมาจากไหนหรือครับ ปู่ชมหัวเราะ แล้วบอกว่าจำมาจากแบบเรียนสมัยปู่เป็นเด็กต้องเรียนหนังสือนี้ ปู่เลยจำได้ ปู่พูดพลางสานตะกร้าต่อ เรามาอ่านย่อหน้าต่อไปกันต่อนะคะ อ่าเตรียมตัว มะยมเข้าไปนั่งข้างปู่ จ้องมองมือเหี่ยวๆของปู่ที่จับตอกไม้ไผ่ สานตะกร้าอย่างคล่องแคล่ว ปู่ของมะยมอายุเจ็ดสิบปีแล้ว แต่ยังแข็งแรง และสายตาดี ตอนเที่ยงๆ ปู่จะลงมานั่งสานตะกร้าบนแคร่ใต้ร่มมะม่วง ปู่สานตะกร้าได้สวย ปู่เคยบอกมะยมว่า ตะกร้าไม้ไผ่ใช้ดีกว่าตะกร้าพลาสติก เมื่อเก่าหรือเลิกใช้ก็ย่อยสลายได้ง่าย เวลาสานตะกร้าปู่มักจะร้องเพลงหรือไม่ก็ท่องบทร้อยกรองอย่างอารมณ์ดี อ่าเราก็มาอ่านย่อหน้าต่อไปจำสัญลักษณ์ได้แล้วนะคะ พื้นที่ว่างๆนี้นะคะ ก่อนที่จะมีตัวหนังสือปรากฏนี้เราเรียกว่าย่อหน้านะคะอ่าปู่หันมามองมะยมแล้วบอกว่า บทร้อยกรองที่ปู่ท่องไปเมื่อสักครู่ มาจากหนังสือประถมกอกา เป็นแบบหัดอ่านและเขียนภาษาไทยของเด็กสมัยก่อน ให้เด็กรู้จักอ่านและเขียนสะกดคำ มีตั้งแต่แม่กอกาและมีตัวสะกดตั้งแต่แม่กก ไปจนถึงแม่เกย หากมะยมสนใจ ปู่จะสอนให้ท่องอ่าจบย่อหน้า นี้นะคะ ย่อหน้าต่อไปค่ะ มะยมยิ้มอย่างพอใจ ขยับเข้าไปนั่งใกล้ปู่มากขึ้นอีก มะยมเพิ่งเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ยังอ่านหนังสือได้ไม่มาก โดยเฉพาะคำยากๆ มะยมยังอ่านไม่ค่อยคล่อง เวลาปู่ว่าง มะยมจะมาให้ปู่สอนอ่านหนังสืออยู่เสมอ อ่าจบย่อหน้านี้นะคะ ย่อหน้าต่อไปค่ะ แล้วปู่ก็ท่องให้มะยมว่าตามทีละวรรค ต่อไปนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็มาอ่านแม่กอกาในหน้าที่ยี่สิบหกกันนะคะ แม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนากะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำอยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี ครูจะพูดถึงเครื่องหมายวรรคตอนตัวนี้ชื่อว่าเครื่องหมายไปยันใหญ่นะคะ หมายความว่ายังมีเนื้อหาต่อไปอีกนะคะ และแม่กอกาที่เราอ่านจบไปนี้อยู่ในหนังสือประถมกอกาฉบับหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งในเรื่องที่เราอ่านคือปู่ชมได้เรียนในสมัยตอนเด็กๆนะคะ อ่าย่อหน้าย่อหน้าต่อไปนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ดอ่าพร้อมนะคะ นี่นะคะ เรียกว่าสัญลักษณ์ย่อหน้านะ เข้าใจตรงกันนะคะอ้าวเริ่มค่ะ พอท่องแม่กอกาจบปู่ก็ขึ้นแม่กก แม่กกเป็นคำที่ใช้ตัวกอไก่สะกด ปู่ท่องแล้วทำเสียงกระแทกกระทั้นเป็นจังหวะ มะยมร้องตามอย่างสนุกสนาน จากนั้นปู่ก็เปลี่ยนเสียงร้องเป็นทำนองแปลกๆ ที่มะยมไม่เคยได้ยินมาก่อนอจบย่อหน้านี้นะคะ ไปต่อค่ะ ย่อหน้าต่อไป เริ่มค่ะ คุณปู่ร้องเป็นทำนองอะไรครับ ผมไม่เคยได้ยิน ฟังน่าสนุกจังเลย มะยมถามด้วยความสนใจ ย่อหน้าต่อไปนะคะ เขาเรียกว่าทำนองโอ้เอ้วิหารลายจ้าหลาน ปู่ตอบ สมัยก่อนยังไม่ค่อยมีครู คนที่ช่วยสอนหนังสือเด็กๆคือพระสงฆ์ เด็กๆจะมาเรียนหนังสือกับพระที่วัดท่านก็สอนให้ พวกเราอ่านเป็นทำนอง มีทั้งจังหวะสนุกเร้าใจ และจังหวะช้าเนิบนาบ แต่ปู่ชอบจังหวะที่สนุกมากกว่าเพราะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้น เหตุนี้กระมังที่คนสมัยก่อนคิดจังหวะการอ่านและทำนองการร้องที่สนุกสนุกเพื่อให้เด็กๆสนใจและจดจำได้ง่ายโดยเฉพาะเวลาสอนให้ฝึกอ่าน อ่าย่อหน้าต่อไปนะคะ เด็กชายรู้สึกแปลกใจมาก เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนสมัยก่อนจะอ่านหนังสือได้เป็นจังหวะและทำนองไพเราะสนุกสนานอย่างนี้ เขาอยากลองฝึกบ้าง จึงขอให้ปู่ช่วยสอนอ่านทำนองโอ้เอ้วิหารลาย ได้สิหลาน ปู่บอกอย่างอารมณ์ดีพร้อมกับลูบหัวมะยมเบาๆด้วยความเอ็นดู มาขยับเข้ามา ปู่จะสอนให้ร้องทำนองโอ้เอ้วิหารลายอย่างง่ายๆ ปู่บอกแล้วเริ่มร้องนำให้มะยมร้องตามทีละวรรคค่ะเรามาอ่านแม่กกกันนะคะคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะในบทร้อยกองนี้ นกแสกนกกระสานแกรกแกรกมาเวลาดึก น้ำมากแลน้ำลึกแลน้ำหมึกแลน้ำหมาก ปลาอุกปลาดุกดักแลปักหลักแลครกสาก ชักเสาเอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอก บุกกี่ไว้ทอหูกลูกมะดูกลูกมะกอก ไม้แตกให้ใส่ปอกไม้กระบอกแลดอกบุกอ่าจบไปแล้วนะคะบทแม่กกอ่าจำได้ใช่ไหมคะเครื่องหมายวรรคตอนนี้ชื่อว่าไปยานใหญ่หมายถึงยังมีต่อไปอีกแต่เราอ่านตามที่หนังสือกำหนดให้นะคะค่ะเรามาอ่านแม่กกต่อนะคะ นกมีปากแลมีปีกผ่าไม้ซีกให้แตกหัก ไปปะพวกที่รักได้รู้จักทักเรียกแขก เด็กๆดูกระจกอย่าให้ตกมักจักแตกปลูกเผือกผักถากหญ้าแพรกหญ้าคาแฝกอย่าให้รก ข้าวเปลือกแลข้าวสุกเลือกปลาดุกทำห่อหมก ด่าทอต่อตีชกถูกศอกอกหกถลาอ่าเป็นหนังสือประถมกอกาฉบับหอสมุดแห่งชาตินะคะอ่าไปต่อที่หน้ายี่สิบเก้านะคะเด็กๆอ้าวย่อหน้าแรกเริ่มนะคะมะยมร้องตามปู่จนจบเด็กชายรู้สึกสนุกเพราะบทอ่านที่ท่องมีจังหวะคึกคักปู่ชมก็พลอยสนุกตามไปด้วยปู่บอกว่ายังมีแม่กงอีกแม่กงเป็นคำที่ใช้ตัวงองูสะกดถ้ามะยมยังไม่เบื่อปู่ก็จะท่องให้ฟังอีกท่องเลยครับคุณปู่เด็กชายบอกผมกำลังสนุกมากเลยครับ ปู่ชมวางตะกร้าที่อยู่ในมือชั่วขณะ แล้วเริ่มท่องแม่กงให้มะยมฟัง เราก็มาอ่านแม่กงกันต่อนะคะ เรื่องกง ดูจงแจ้ง ลูกมะแว้งแตงฟักทอง ลูกตำลึงแลหนึ่งสอง ไม้กระบองแลกระบุง กระถางโอ่งอ่างไห ทองแท่งใหญ่ใส่ไท้ถุง ยุงหนักต้องกางมุ้ง ไปเมืองกรุงรุ่งพรุ่งนี้ หลังโก่งนั่งยองยอง เรียกพวกพ้องแลน้องพี่ บึงบางคลองกว้างรี เรียกว่าปีมะโรงมะเสง ชาววังนั่งในห้อง ชักจ้องหน่องดังโหน่งเหน่ง ตาชั่งแลตาเต็ง ทั้งกางเกงแลกระทง ค่ะเราก็มาอ่านกันในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เด็กๆเตรียมตัวพร้อมนะคะ แมงป่องแมลงผึ้ง ปลาทูนึ่ง ปลากระสง กุ้งกั้ง ทุกังกง ปลาตะพง ซื้อแพงจริง อึงอ่าง แลคางคก ทั้งจิ้งจก แลแง่งขิง นกยางย่องจิกปลิง ฝูงข้างลิง วิ่งร้องอึง ระฆังดังง่างง่าง ฆ้องใหญ่กว้าง ครางหึ่งหึ่ง กองหนังดังตึงตึง ตีกระดึงดังกริ่งกริ่ง นักเลงร้องเพลงพาง ตรงหน้าต่าง ไขว่ ห้างหยิ่ง เอาหลังนั่งเอียงอิง มือถือชิง ตีดังดัง เด็กๆอย่าไหลหลง ดูเรื่องกงกอกาบ้าง ดูไปตั้งใจฟัง เบื้องหน้ายังจะว่ากฎ อ่ากฎในที่นี้ก็หมายถึงแม่กฎนั่นเอง เป็นเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือประถมกอกา ที่คุณปู่ชมได้เรียนในสมัยเด็กๆ น่าสนุกและเป็นที่น่าสนใจของมะยมนะคะ อ่าเราก็มาอ่านต่อหน้าที่สามสิบสองนะคะอ้าวเริ่มนะคะ ยังมีอีกไหมครับคุณปู่ มะยมถามเมื่อปู่ท่องจบ มีสิ ปู่บอกแล้วยิ้มอย่างใจดี ยังมีแม่กด แม่กบ แม่กล แม่เกย และแม่เกิล แต่บางตอนปู่ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ต้องไปนึกดูใหม่ อย่างว่าแหละหลาน ปู่อายุมากแล้วบางครั้งก็ลืมไปบ้าง เด็กๆจะจำอะไรได้ดีกว่าคนแก่ ไหนลองท่องแม่กอกาใหม่สิ ปู่อยากรู้ว่าหลานจำได้บ้างไหม มะยมขยับตัวอย่างขึงขัง แล้วเริ่มท่อง แม่ไก่อยู่ในตะกร้าให้ปู่ฟัง คราวนี้เขาท่องโดยไม่มีปู่ว่านำ แต่บางตอนมะยมยังจำไม่ได้ ปู่ต้องช่วยบอกให้ เอาละพอแค่นี้ก่อน ปู่บอก เมื่อมะยมท่องหนังสือจนจบอีกรอบ หลานมีความจำดีมาก ไว้พรุ่งนี้เรามาท่องแม่อื่นๆที่เหลือกันอีก ชัยโย มะยมร้องเสียงดัง สัญญานะครับว่าคุณปู่จะไม่ลืม แน่นอน ปู่ย้ำพลางดึงร่างของเด็กชายเข้ามากอดด้วยความรัก อ้าวเนื้อเรื่องบทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้าก็จบแล้วนะคะเด็กๆ อ่านคล่องแล้ว ก็ต้องรู้คำศัพท์นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ความหมายของเรื่องที่เราอ่าน อ่า อ่าค่ะเด็กๆหลังจากที่เราอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องจบไปแล้วใช่ไหมคะ การจะอ่านเนื้อเรื่องอะไรก็ตาม เราจะเข้าใจเนื้อเรื่องที่เราอ่าน เราจะต้องรู้ความหมายของคำศัพท์นะคะ กิจกรรมที่ครูจะฝึกให้เด็กๆรู้ความหมายของคำศัพท์ก็คือใบงานของเรานะคะอ่าพร้อมนะคะเด็กๆนำสมุดภาษาไทยขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว ขีดเส้นใต้วันที่ให้เรียบร้อยค่ะ เวลาทำงาน ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดถูกต้องนะคะ จะได้เป็นนิสัยในการทำงานที่ดี อ้าวเรามาเขียนคำชี้แจงลงไป คำชี้แจงมีอยู่ว่าให้นักเรียนหาความหมายของคำยากจากพจนานุกรมท้ายบทที่สองแม่ไก่อยู่ในตะกร้าให้ถูกต้อง ทำลงในสมุดอ้าวเด็กๆเขียนคำชี้แจงลงไป เขียนคำชี้แจงลงไปแล้วเขียนตัวอย่างลงไปด้วยค่ะ ตัวอย่างคุณครูใช้คำว่าบริเวณหมายถึงพื้นที่ในขอบเขตที่กำหนดอ้าวเขียนลงไปครบแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเราไปคำที่เราต้องทำในวันนี้มีทั้งหมดสิบคำนะคะเด็กๆแต่ละคำมีความหมายสั้นยาวไม่เท่ากัน ดังนั้นเด็กๆทำไปทีละคำ เขียนไปทีละข้อแล้วก็หาความหมายให้เสร็จไปเลยนะคะคำที่หนึ่งคำว่ากงคำว่ากงหมายถึงกอไก่งองูนะคะคำว่ากงหมายถึงใส่ความหมายลงไปค่ะต่อไป ข้อสองคำว่ากระถาง ข้อสองคำว่ากระถางเปิดไปดูความหมายแล้วเขียนลงไปให้ครบนะคะ คำที่สาม คำว่ากั้ง คำว่ากั้ง หมายถึง ใส่ความหมายให้ครบค่ะ ต่อไปคำที่สี่ คำว่ากุ้ง ข้อสี่กุ้ง หมายถึง ใส่ความหมายลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าหรือคำที่ห้าคำว่าเล้า คำว่าเล้าหมายถึง ต่อไปข้อที่หก จักตอก จักตอกหมายถึง ข้อที่เจ็ดนะคะ หรือคำที่เจ็ดนั่นเองคำว่าตะกร้า ตะกร้า หาความหมายเสร็จ แล้วใส่ลงไปให้ครบให้ตรงคำนะคะ ต่อไปข้อที่แปด ตาชั่ง ข้อที่แปด ตาชั่ง หมายถึง ต่อไปข้อที่เก้า ทุกัง ข้อที่เก้าทุกัง หมายถึง ใส่ความหมายลงไปนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ข้อที่สิบคำว่า แฝก ข้อที่สิบคำว่าแฝกหมายถึง ใส่ความหมายทั้งสิบคำสิบข้อ ให้ถูกต้องนะคะแล้วถ่ายรูป ใช่แล้วส่งมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียน นะคะ การเรียนรู้วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ร่วมกันเรียนรู้ในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ